ไปต่อจากนี้ไปพบกับรายการโม้ข่าวฉาวเทือนค่ะ
โมกันให้เช้าเทือนโมเป็นเรื่องเป็นราวมีเรื่องไรเช้าเช้าหยิบมาเล่ากันทันทีลองกันเลยแต่ว่าสว่ามันร้อยดีสารกามากมียับแล้วว่าแค้นได้ เชิญลุงเชิญป้าเชิญคุณตาและคุณยายทั้งเพื่อนหญิงและเพื่อนชายรับชมได้บายใจกดหมายเลข10 @NBT ปากใต้มีข่าวสารมากมาย บอกได้เลยว่าดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโหมข่าวฉาวเทือนครับก็วันนี้ท้ากันแล้ววันพุธที่4มิถุนายน 2568 ก็ท้ากับน้องไม้แล้วก็พี่ไม้ครับ
ใช่แล้วค่ะกำลังไล่ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในพื้นที่14 จังหวัดภาคใต้พี่น้องเฮ้ยหยุดยาวหลายวันวันนี้หลายคนบอกว่าให้มาทำงานวันแรกนี่ไม่ชินเข้าใจว่าวันนี้ไม่ใช่วันพุธบางคนลงใส่เสื้อมาสีเหลืองเข้าใจว่าวันจันทร์
มันพอเริ่มทำงานวันแรกปุ๊บก็เข้าใจเลยว่าวันจันทร์
ไม่ปลื้อเดี๋ยวให้แกทำงานต่อเท่าอาทิตย์ไปนะ <laughs> แต่ว่าโมข่าวฉาวเทือนยังคงยืนพื้นผูคูกับพี่น้องประชาชนทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีเวลาเดิมตี 5ถึงตี 5 ครึ่งครึ่งชั่วโมงเต็มค่ะทีวีดิจิตอลกดมาเลยไม้เลข11แล้วก็อีกหลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ
ใช่ครับพี่ไม่นอกจากนี้เราก็ยังตอบโจทย์ในแพลตฟอร์มออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage NBT NAKHON SI THAMMARAT V.2 ที่กำลังไลฟ์สดกันอยู่ในตอนนี้ก็สามารถทักทายพูดคุยกับทางทีมงานกันได้และอีกแพลตฟอร์มหนึ่ง
ค่ะ
YouTube NBT NAKHON SI THAMMARAT นะครับตอนนี้ก็ไลฟ์เหมือนกันพี่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังมีรายการดีๆมากมายให้น่าติดตามแต่ถ้าใครที่ชอบแบบว่ากระชับฉับไวรวดเร็วทันทุกเหตุการณ์ไปได้เลยในแพลตฟอร์ม TikTok NBT นคร
ค่ะ
และฝากอีก2แพลตฟอร์มครับ x.com แล้วก็ Instagram NBT นครครับบอกได้เลยว่าเรารวบรวมข้อมูลข่าวสารมาให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกๆแพลตฟอร์มบอกได้เลยว่าไม่พลาดแน่นอน
เติ้ลไม่ต้องกลัวว่าจะไม่จบตอบโจทย์แค่ว่าแรงแต่เดียวนั้นแอดมินยืนยันด้วยตัวเองค่ะคุณผู้ชม
<laughs> บอกได้เลยเราปอนหมดเลยถูกจองตั้ง
วันวันให้ใจทันไหมแอดมินต่อได้นะกี่แพลตฟอร์มนะ5 6ใช่ไหม5 6ได้
ไล่แพลตฟอร์มตอนนี้5 6ได้
5 6ได้
เราลักหมดแบบว่าเพื่อให้พี่น้องกันได้ทันเหตุการณ์
ใช่แล้วค่ะพี่น้องอะความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นวันนี้เราไปแหล่ภาพบรรยากาศดีๆอีพาน้องไม้และก็คุณผู้ชมทางบ้านไปเพิ่มพื้นที่สีเขียวโดยกิจกรรมปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติกันสักนิด
ได้ครับ
นะ เดินทางกันไปในพื้นที่อำเภอชะว่างจังหวัดนครศรีธรรมราชกับภาพบรรยากาศดีๆค่ะทางอำเภอเขาจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์แล้วก็ปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2568 ไปเลยภาพบรรยากาศกันสักนิดค่ะ ที่เห็นอยู่นะภาพบรรยากาศในการจัดพิธีค่ะนำโดยนายโยฮันเบนหาวันนายอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมโดยหัวหน้าส่วนราชการประชาชนจิตอาสาและก็ประสงค์นิกรทุกหมู่เหล่าค่ะต่างพร้อมใจกันรวมจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์และก็ปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี3 มิถุนายน 2568 ค่ะ
ค่ะพี่ไม่ทางด้านในอำเภอชะว่างก็บอกว่าครั้งนี้ประสบนิกรชาวอำเภอชะว่างตั้งน้อมจิตตั้งมั่นเพื่อรวมแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทที่พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเป็นอเนกประการปฏิบัติงานถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยพระวิริยะอุตสาหะแห่งความจงรักภักดีทั้งมีพระปรีชาสามารถด้านการทหารเป็นที่ประจักษ์แก่ประสบนิกรนะครับทางนี้นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจ
ค่ะ ค่ะ
โดยส่งมุ่งหวังให้ประสบนิกรทุกหมู่เหล่ามีความรักความสามัคคีรวมมือรวมแรงรวมใจกันประกอบกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อประโยชน์สุขของชุมชนส่วนรวมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนก็ให้เกิดความรักความสามัคคีความผูกพันต่อสถาบันหลักของชาติซึ่งเป็นสถาบันที่อยู่คู่สังคมไทยมาช้านานครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2568 ค่ะชาวอำเภอฉวางก็ได้พร้อมใจกันจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์และก็ปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ
ครับวันนี้คือภาพบรรยากาศแห่งความภาคภูมิใจ
ใช่แล้วค่ะต้นไม้ที่ปลูกไปก็ดูแลอย่างดีแล้วก็ค่อยๆเติบโตถือว่าเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับอำเภอฉวางเป็น ปอดแห่งไม้เพราะว่าต้นไม้นี่เปรียบเสมือนปอดที่จะช่วยฟอกอากาศ
ใช่ครับ มันพอดูดซับอากาศที่แย่มาผลิตออกซิเจนให้กับเรา
ใช่ ถูกต้องแล้วค่ะไปไหนกันต่อคะ
อ่ะ เดี๋ยวพาพี่ไม้ไปที่จังหวัดสงขลาไปดูภาพบรรยากาศแห่งความประทับใจพี่ไม้ภาวะประชาชนชาวจังหวัดสงขลากว่า 5,000 คนรวมแปรอักษรทรงพระเจริญคนสงขลารักพระราชินีแสดงพลังความจงรักภักดีอย่างยิ่งใหญ่เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2568 ครับเราไปเลยภาพบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้
ค่ะ
อยู่กันที่สนามกีฬาติณสูลานนท์อำเภอเมืองจังหวัดสงขลานายโชตินรินทร์เกิดส้มผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยนางปวีริซ่าเกิดส้มประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสงขลานำคณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจ นักเรียน นักศึกษา และประชาชนชาวสงขลากว่า 5,000 คน ร่วมกิจกรรมชาวสงขลารวมใจภาครักสมเด็จพระราชินี เพื่อแสดงความจงรักภักดีและเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2568 ครับ โดยครั้งนี้ได้มีการรวมกันแปลอักษรเป็นรูปตราสัญลักษณ์สธพร้อมข้อความทรงพระเจริญและคนสงขลารักพระราชินีอย่างพร้อมเพรียงกันบนลานสนามสร้างภาพประวัติศาสตร์แห่งความจงรักภักดีครับ
ใช่แล้วค่ะก่อนเข้าสู่พิธีได้มีการจัดแสดงศิลปวัฒนธรรมและการแสดงดนตรีโดยมีวงโยธวาทิตและวงดนตรีสากลจากโรงเรียนมหาวชิราวุธและโรงเรียนวรนารีเฉลิมสงขลารวมบรรเลงบทเพลงอย่างไพเราะเพราะพริ้งเลยทีเดียวค่ะพร้อมด้วยการแสดงโนราเทิดพระเกียรติจากนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยและโรงเรียนแจ้งวิทยารวมถึงการแสดงโขนเทิดพระเกียรติที่ถ่ายทอดความอ่อนช้อยงดงามและความภาคภูมิใจในศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นควบคู่กับการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีอย่างสมพระเกียรติและก็ภายหลังการกล่าวถวายพระพรชัยมงคลนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้นำประชาชนรวมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีสดุดีจอมราชาเทวาภาคูฟันและก็ของขวัญจากกอนดินและพร้อมใจกันเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญ3 ครั้งค่ะกึกก้องไปทั่วอาณาบริเวณสนามกีฬากลางแสดงให้เห็นถึงพลังแห่งความรักความจงรักภักดีของพระสงฆ์นิกรในพื้นที่จังหวัดสงขลาที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ
ครับ ครับแล้วก็นี่คือภาพบรรยากาศแห่งความประทับใจ
ใช่แล้วค่ะ เราไปไหนกันต่อแล้วหนองไหม
ได้ข่าวว่าที่ภูเก็ตเขาจัดงานปีไหม
ฟังให้ดีผีที่แรงรักให้ฟัง
ไอ้ย่า
พร้อมไหมคะ
ปลอม
ภูเก็ต City Pride 2025
ไอ้ย่า
พอได้ไหมพอได้ไหม
สำเนียงเป๊ะ
รับสมัครรั้งหนึ่งอัตราแต่ว่าต้องอย่างโสดนะ
<laughs>
<laughs> อีพาคุณผู้ชมต่างบ้านแล้วก็ปีตะวันใจใจห้าวกับปีดำค่ะน้องอันด้วยวันนี้ไปเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตเพราะเตรียมตัวค่ะเราจะต้องไปหาแฟนที่นั่นสักคนนึง
มัน
ไปแล้วจะต้องมีอะไรติดปลายน่วมกลับบ้าน
มัน เราต้องหิ้วลบมา
ถูกต้องเขาหิ้วเราว่าเราหิ้วเขาหน่อยไหม
เราต้องหิ้วเข้า
เราต้องหิ้วเขานะเราไปแลกกิจกรรมดีๆที่เขาบอกว่าเตรียมจัดงานนี้อย่างยิ่งใหญ่ที่ภูเก็ตค่ะพาคุณผู้ชมทางบ้านไปที่บรรยากาศที่สี่แยกธนาคารชาร์เตอร์ค่ะซึ่งเป็นสี่แยกที่อยู่ใจกลางเมืองเก่าภูเก็ตเสี่ยงว่าถูกเนรมิตให้กลายเป็นดินแดนแห่งสีรุ้งสุดคึกคักเปิดตัว Pride Bunny มาสคอตกระต่ายหลากสีสัญลักษณ์ประจำงานภูเก็ต City Pride 2025 อย่างเป็นทางการ ท่ามกลางบรรยากาศที่สดใสค่ะ แล้วก็อบอวลไปด้วยพลังแห่งความหลากหลาย แล้วก็ความเท่าเทียมด้วย
ใช่ครับไม่เขาบอกว่าปีนี้นะบอกได้เลยว่างาน Pride ของภูเก็ตเนี่ยมาในธีมคลื่นแห่ง generation สะท้อนถึงความเชื่อมโยงของคนทุกวัยทุกเพศทุกตัวตนผ่านกิจกรรมสุดสร้างสรรค์โดยมีกระต่ายนะเป็นตัวแทนสื่อถึงเพศภาวะที่ลื่นไหล
ค่ะ
และก็ความงามของการไม่จำกัดกรอบอัตลักษณ์ทางเพศซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากเทพเจ้าทู่เอ๋อเซินเทพเจ้ากระต่ายผู้พิทักษ์ชาว LGBTQ+
ค่ะ
ตามความเชื่อเดิมของ ศาสนาเตานะที่เขาบอกว่าฝังรากอยู่ในวิถีชีวิตของชาวภูเก็ตเชื้อสายืจีน
อ ม
งานนี้ก็คืองานภูเก็ต City Pride 2025 ก็ได้มีกิจกรรมไฮไลท์นะที่บอกได้เลยว่าถ้าไปแล้วอย่าพลาดไม่ว่าจะเป็นขบวนพาเหรดสุดยิ่งใหญ่กว่า 25 ขบวนจากหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนและก็ดาราศิลปินชื่อดังเขาบอกว่างานเนี่ยเริ่มต้นจัดกันตั้งแต่ตี 5วันเย็น
ค่ะ
จากลานมังกรสู่สี่แยกธนาคารชาร์เตอร์จุดเช็คอินสีรุ้งนี่มีแบบว่าทั่วเมืองเก่าเลยแล้วก็พร้อมมินิคอนเสิร์ตสุดมันจากศิลปินชื่อดังที่เวทีหน้าธนาคารออมสินสาขาภูเก็ตบนถนนพังงาเขาบอกว่าจัดกันตั้งแต่2 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืนพร้อมจัดจุดจอดรถแบบว่ารองรับผู้มาร่วมงานปีใหม่คับคั่งมากกว่า800คัน
อื
กระจายอยู่ตามจุดสำคัญของรอบเมืองครับ
ม โอ้สีสันสดใสมากเลยสีรุ้งค่ะสำหรับภูเก็ต City Pride 2025 นี่เขาบอกว่าไม่เพียงเป็นการเฉลิมฉลองของกลุ่ม LGBTQ+ เท่านั้นนะ แต่ว่ายังเป็นการสะท้อนถึงวัฒนธรรม ความเชื่อ และก็ความภาคภูมิใจของเมืองภูเก็ต ที่พร้อมจะเปิดกว้าง และก็ยืนหยัดเคียงข้างความหลากหลายอย่างสง่างาม เมื่อใดที่ Pride Bunny ปรากฏตัวนั่นก็คือสัญญาณว่าเทศกาลแห่งความเท่าเทียมของภูเก็ตได้เริ่มขึ้นแล้วณบัดนาว
ใช่ครับ บอกได้เลยว่าภูเก็ตนี่จัดใหญ่จริงๆ
ใช่แล้วค่ะ
คริสต์มาสก็มีซานต้า
ถูกต้อง
งาน Pride ก็มีกระต่าย
ใช่แล้วค่ะ รายการหมูข้าวกะหมี่เรา
ใช่เราคือโลโก้
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> คุณผู้ชมครับช่วงหน้าเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูการต่อยอดเขาบอกว่าต่อยอดจากเชือกกล้วยธรรมดาจนกลายเป็นผลิตภัณฑ์จัดสร้างที่แบบว่าสวยงาม
ผีว่าต้องเรียมแล้ว
ต้องเรียมแน่นอนแต่ว่าอีสวยพันปรือแต่ช่วงนี้พักกันเดี๋ยวใจครับ
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
โมข่าวเช้าเรื่องราวบ้านเรา ช่วยคลายเหงากันแน่นอน อัปเดตทุกข่าวทุกเรื่องราวทุกตอนลองมาชมกันแลก่อน โมข่าวให้ฉาวเทือน โมกันให้เช้าเทือน โมเป็นเรื่องเป็นราว
โอกาสก้าวสู่เส้นทางศิลปินกลับมาอีกครั้ง พร้อมปรากฏการณ์ครั้งใหม่ ที่รวมการประกวดร้องเพลงไทยอมตะร่วมสมัย เพลงลูกทุ่งและลูกกรุ ไว้ในเวทีเดียวกัน กับโครงการเยาวชนสืบสานรักเพลงไทยโดยสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ซีซั่น2หากคุณมีหัวใจอนุรักษ์ รักในการเรียนรู้ และมีฝันที่จะมีผลงานเพลงเป็นของตัวเอง เวทีนี้รอคุณอยู่
หน้าร้อนแบบนี้ แค่สะเพร่าก็อาจเกิดไฟไหม้ได้ เสียบปลั๊กทิ้งไว้อาจทำให้ไฟฟ้าลัดวงจร แค่เทียนแค่ธูปก้านเล็ก ๆ คือจุดเริ่มต้นของไฟขนาดใหญ่ คอยสังเกตเพื่อป้องกันเหตุที่ไม่คาดคิด หน้าร้อนนี้ช่วยกันป้องกันไฟไหม้ เริ่มต้นจากตัวเราเอง
โมข่าวเช้าเรื่องราวบ้านเรา ช่วยคลายเหงากันแน่นอน อัปเดตทุกข่าวทุกเรื่องราวทุกตอนลองมาชมกันแลก่อน โมข่าวให้เช้าเทือน โมกันให้เช้าเทือน โมเป็นเรื่องเป็นราว
ต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการครับอย่างที่บอกไปว่าจะพาคุณผู้ชมไปดูการต่อยอดของวัตถุดิบจากธรรมชาติแต่ตอนนี้พอไปต่อยอดปุ๊บพี่อาร์มทักมาแล้วในนี้ในไลฟ์สด
เชือกกล้วย พันปื้อแล้ว ว่าปลื้อคะ
พี่อาร์มว่ามีข้าวของกินไหมบอกได้เลยพี่ไหม
น้องอามเตรียมตัวค่ะสำหรับขอทุเรียนอีพาไปชิมทุเรียนหมูสานคิงมีดเรกที่ไทยเมืองพังงาไปชิมมีดหรือว่าชิมเรียนน้องอามพี่ให้เวลาตัดสินใจหลังจากเราอ่านข่าวนี้เสร็จก่อน
ไอ้ยา ให้พี่อาร์มตัดสินใจแต่ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมแล้วก็พี่อาร์มไปดูไอ้นี่กันก่อนการต่อยอดผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติก็คือเชือกกล้วยนะแต่เป็นกล้วยตานีสู่ผลิตภัณฑ์จากสานหัตถกรรมที่แบบว่าสวยงามมากๆทนทานและก็โด่งดังไปไกลจนถึงกรุงเทพมหานครสร้างรายได้ให้กับชุมชนกายู่บ่อเกาะของจังหวัดยะลาครับ
ไปเล่ไปเล่ค่ะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นกันอยู่ในตอนนี้เราอยู่กันที่กลุ่มสตรีวิสาหกิจชุมชนจักสานกายู่บ่อเกาะอำเภอรามันจังหวัดยะลาแบบว่าต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยการนำเอาเชือกกล้วยตานีที่มีอยู่เนี้ยซึ่งเป็นความแข็งแรงทนทานแล้วก็มาสร้างสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์จักสานหลากหลายรูปแบบเป็นทั้งที่รองแก้วรองจานกระเป๋าฉลอมกระเช้าใส่ผลไม้แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเขาบอกว่าซึ่งได้รับความนิยมจากกลุ่มลูกค้าไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนใต้กรุงเทพมหานครแล้วก็จังหวัดอื่นๆนะครับแล้วก็ยังส่งให้สมาชิกในกลุ่มเนี่ยมีรายได้เสริมอย่างต่อเนื่องอีกด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะโดยจุดเริ่มต้นของกลุ่มนี้เสียงว่า เกิดจากความร่วมมือระหว่างชุมชนกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาที่ส่งวิทยากรมาฝึกสอนกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ให้เขามีอาชีพ มีความรู้ทักษะในเรื่องของการจักสานซึ่งเป็นงานหัตถกรรมที่ยังไม่ค่อยมีคนทำโดยเลือกใช้เชือกกล้วยตานีซึ่งเดิมเนี่ยชาวบ้านก็บอกว่าไม่มีมูลค่าไรหนองไหม
ครับ
นำมาแปรรูปค่ะ พัฒนาเป็นสินค้าคุณภาพใช้เวลาในการฝึกฝนเรียนรู้ 1 ปีกว่าจะเชี่ยวชาญ จนผลงานออกมาประณีตสวยงามอย่างที่เห็น โดยเริ่มรับออเดอร์ครั้งแรกค่ะ โดยการทำฉลอมใบหนึ่ง25 บาทถูกอย่างหู้ค่ะ
ครับ
แล้วก็ส่งขายที่เกาะยอถึงแม้ว่ารายได้ตอนนั้นจะเล็กๆน้อยๆแต่ก็สร้างกำลังใจให้กับบรรดากลุ่มสมาชิกที่ทำแล้วได้เงินจริงเขาก็มีแรงบันดาลใจในการต่อยอดและ
ใช่ครับ
โดยในเรื่องนี้ค่ะคุณพีอาดีละเปาะวีค่ะ แกกาอยู่ในพื้นที่หมู่ที่4ตำบลกายูบอกเกาะอำเภอรามันจังหวัดยะลาก็เป็นตัวแทนกลุ่มก็บอกว่าทางสมาชิกนี่ช่วยกันผลิตตามความถนัดบางคนนี่ทำฉลอมได้วันหนึ่งหลายชิ้นนะ
ครับ
ส่วนกระเป๋านี่อาจจะใช้เวลา 1-2 วันเพราะว่าใช้ความพยายามประณีตสักนิดหนึ่งโดยรายได้นี่จะแบ่งตามผลงานของแต่ละคน ทุกวันนี้มีออเดอร์เข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายเลย โดยเฉพาะเมื่อเขียนของไม่บอกไปว่าจากกรุงเทพก็ทำให้สมาชิกนี่มีอาชีพที่มั่นคงมากขึ้น ทีนี้คนที่สนใจที่จะสนับสนุนอุดหนุนผลงานของชุมชนค่ะ สามารถที่จะสั่งซื้อสอบถามไปได้เพจเข้าไปเลยค่ะ เป็นภาษาไทยค่ะ เพจที่ชื่อว่ากลุ่มวิสาหกิจจักสานกาอยู่บ่อเกาะหรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ 0830656528 ย้ำ 0830656528 ข้องเหลี่ยมเหรียมข้องส่งเสริมเศรษฐกิจในชุมชนพันนี้เราต้องช่วยกันค่ายช่วยกันทำมาหากินในรายการโม้ข่าวฉาวเทือน
ใช่ครับพี่อาร์มก็สามารถสั่งไปได้นะสั่งแบบว่าฉโลมใส่ผลไม้เอียวไปใส่ทุเรียนต่อเดียวเลย
จ่ายแล้วค่ะ
นี่แกบอกมาแล้วพี่ไม่ว่า ชิมทุเรียนสิครับ
อ๋อชิมทุเรียนสิ
แกไม่ชิมมีด
มีดเอาไว้ให้ผีก็ได้น้องหามันอ่ะไปเล่ค่ะทุเรียนมีดเล็กถังห้อมสดว่านร้อยค่ะที่สำคัญเจ้าของสวนนี่แกบอกว่าให้ชื่อดีจังผีแกชื่อรวยใจ
ไอ้ย่าต้องรวยเลยพี่ไหม
มีใช่กัน
มีใช่
น่าทำความรู้จักเกินนี่เราอีพาไปเล่ค่ะทุเรียนหมูซานคิงอารมณ์ดีปลอดสารทุเรียนก็อารมณ์ดีเจ้าสวนก็อารมณ์ดีค่ะที่สวนรวยชัยเสียงว่าตัดมีดเล็กและที่สำคัญเปิดสวนเพื่อที่จะต้อนรับคอทุเรียนค่ะ
อ่า
มุมสวยๆมากันเลยที่สวนรวยชัยทุเรียนอินทรีย์อารมณ์ดีทองทีบ้านทุ่งมะพร้าวอำเภอท้ายเมืองจังหวัดพังงาค่ะโดยคุณพีรวยชัยกิติพรหมวงศ์แกเป็นเกษตรกรเจ้าของสวนทุเรียนแห่งนี้น้องไหม
ครับ
ก็ได้ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวว่าหลังจากที่ผลผลิตทุเรียนแก่จัดแล้วค่ะพร้อมที่จะขายให้กับคนที่ชื่นชอบในรสชาติของทุเรียนโดยนายบัญชาธนูอินรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาก็รวมเดินชมสวนในครั้งนี้แล้วก็ท่านรองเนี่ยลงมือตัดทุเรียนหมูสังคิงมีดเล็ก4ลูกให้กับสวนนี้ด้วยตัวเองแต่ว่าท่านรองนี้ไม่ได้ตัดทุกนิ้วเองนะคือได้มาครบทั้ง4 หน่วย
ได้ครบทั้ง4 หน่วยนะครับ
ใช่ค่ะ
จากนั้นนะครับก็มีการรวมกันแกะทุเรียนลิมชิมรสชาติความอร่อยของทุเรียนมูซันคินก็คือพี่แม่เขาบอกว่าทุเรียนเนี่ยเป็นทุเรียนตีแบบว่าชื่อดังสายพันธุ์จากประเทศมาเลเซีย
ค่ะ
ซึ่งทุกคนเนี่ยที่กินนั้นเขาบอกว่าเนื้อนี่มันละเอียดเป็นครีมมี่เหนียวแล้วก็เม็ดนี่ลีบรสชาตินี่บอกได้เลยว่าหวานแต่ติดขมนิดๆแต่อร่อยมาก
ไม่เธอไม่ต้องบรรยายขนาดนั้นก็ได้
บรรยายพันนี้นี่พี่อาร์มหนังน้ำลายไหลแน่นอน ทางด้านท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานะครับก็บอกว่าครั้งนี้ก็ได้มาเยี่ยมชมสวนรวยชัยทุเรียนอารมณ์ดีที่มีบรรยากาศธรรมชาติสวยงามมากและก็ปลูกทั้งทุเรียนมูซังคิงและก็ม่อนทอง
ค่ะ
วันนี้ครั้งนี้ก็ผลผลิตของทุเรียนมูซังคิง ได้แก่แบบว่าจัดแล้วก็ได้แก่จัดพร้อมจัดจำหน่ายนะให้กับลูกค้าเมื่อได้ชิมแล้วก็ต้องยอมรับถึงรสชาติที่บอกว่าไม่แพ้ทุเรียนที่ปลูกอื่นๆเลยและแถมในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เริ่มต้นนำต้นทุเรียนสายพันธุ์นี้มาเผยแพร่ในประเทศไทยอีกด้วยและก็ที่สำคัญส่วนนี้ก็ยังเป็นส่วนแบบเกษตรอินทรีย์นะปลอดสารเคมีบอกได้เลยว่ากินแล้วสบายใจ
ค่ะ ใจต้องตัดภาพนี้มานานๆด้วยเราทนไม่ได้แล้วนะนู่ทันโรงกินเรียนกันสี่หน่วยนั้นที่ตัดมาสาวทานกินหมด
หนัง หนังกลืนน้ำลายแล้ว
นางกลืนน้ำลายแล้วค่ะพี่รวยใจถึงเจ้าของสวนนี่แกบอกว่าใช้พื้นที่ราวๆ20 ไร่เศษหน่องไหม
ครับ
ซึ่งเดิมเนี่ยเป็นสวนยางพารามาปลูกทุเรียนพันธุ์ม่อนทองแล้วก็หมูสานคิงในรูปแบบเกษตรอินทรีย์ไม่ใช้สารเคมีแล้วก็มีแนวคิดว่าทุเรียนภายในสวนเนี่ยจะต้องเป็นเรียนอารมณ์ดีเหมือนไก่อารมณ์ดีอะไรพนันใครออกมากินร้อยก็ได้จัดติดตั้งระบบเครื่องเสียงเห็นมาเปิดเพลงให้เรียนฟังวันหนึ่งสองรอบเช้ากับเย็น
ครับ อ่า อ่า
กาส่วนใหญ่ก็เป็นเพลงบรรเลงบางเสียงนกธรรมชาติบางเขาจะได้รู้สึกผ่อนคลาย
ครับ
ล่าสุดก็พบว่าทุเรียนในแปลงที่แก่จัดอายุครบตัดจำหน่ายก็คือทุเรียนหมูซานคิงสำหรับราคาขายนั้นหมูซานคิงแบบสุกล้นค่ะโล150 บาทแบบตัดค่ะโลหนึ่ง250 บาทอันนี้ก็คือยืดระยะการเก็บได้นานสักนิดเอาไปฝากใครก็ต้องเอาแบบไปว่าตัดจากต้นในส่วนของตลาดนั้นก็บอกว่าไม่รู้สึกเป็นห่วงอะไรเลยเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ชื่นชอบในความเป็นทุเรียนอินทรีย์ปลอดสารพิษที่ปลอดภัยทั้งผู้บริโภคแล้วก็ตัวของเกษตรกรเองนี่เราอ่านให้ขนาดนี้แล้วท่านรองได้มาสี่หน่วยแล้วรายการโม้ข่าวฉาวเทือนนั้นถ้าเกิดว่าพี่รวยใช้อีส่งเรียนมาให้กินค่ะก็ติดต่อกันมาได้ที่
ครับ
075446168 ก่อนส่งพัสดุหลงกลองก็โทรมาเช็คว่าสำหรับน้องไม้แล้วก็พี่ไม้คนหนึ่งหาหน่วย
ใช่ ใช่ครับเห็นไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากบอกว่าผีว่าเจ้าของสวนทุเรียน
ว้า ว่าปรือเหลา
ถ้าอยากให้ทุเรียนออกผลดีต้องเปิดเพลงรายการโม้ข่าวฉาวเทือน
นั่นเลยเรียมค่ะกินตึงอารมณ์ดี
อ่า อารมณ์ดีนี่พี่อาร์มก็บอกมาเลยว่าทุเรียนน่ากินมากซี่สวยเนื้อดีน่ากินมากพี่อาร์มต้องมาลองลิ้มชิมรสนะตีตัวมาจากกรุงเทพเลย
ว่าปรือ ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะส่วนของคุณพี่รวยชัยที่ไทยเมืองพังงานะก็ไปอุดหนุนกันได้ค่ะเอาไปในต่อในช่วงท้ายๆขยี้ประเด็นวันนี้เรื่องไรคะ
ใช่ครับ เรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวครับพี่ไม่ขยี้ประเด็นวันนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้าไทยเพิ่มขึ้นกว่าร้อยละ 14 ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาบอกได้เลยว่า สูงสุดเป็นนักท่องเที่ยวจากมาเลเซีย เพิ่มขึ้นกว่าร้อยละ 88 ครับ
ค่ะ
ทางด้านนายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็เปิดเผยผลการประเมินเบื้องต้นจำนวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เดินทางเข้าประเทศไทยตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมจนถึงวันที่ 1 มิถุนายน 2568 มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาสะสมแล้วกว่า 14 ล้านคน
ค่ะ
สร้างรายได้จากการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแล้วประมาณ 676,005 ล้านบาทครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือห่วงวันที่ 26 พฤษภาคมถึง 1 มิถุนายน นักท่องเที่ยวเริ่มฟื้นตัวแล้วก็เดินทางเข้ามาเป็นจำนวนมากในทุกกลุ่มตลาดจากการเดินทางท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดต่อเนื่อง โดยนักท่องเที่ยวกลุ่มตลาดระยะไกลเดินทางเข้ามาเพิ่มขึ้นร้อยละ 29.28 จากการเพิ่มขึ้นของนักท่องเที่ยวกลุ่มตลาดมาเลเซียเกาหลีใต้จีนและก็สิงคโปร์โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียที่เดินทางเข้ามาเพิ่มกว่าร้อยละ 88.25 ขณะที่นักท่องเที่ยวกลุ่มตลาดระยะไกลเดินทางเข้ามาเพิ่มกว่าร้อยละ 9.60 เช่นกันค่ะ จากการเพิ่มขึ้นของนักท่องเที่ยวกลุ่มตลาดตะวันออกกลางและก็ตลาดออสเตรเลีย ส่งผลให้ภาพรวมในสัปดาห์นี้มีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งสิ้น 575,136 คนนับไม่ลงนะ
ครับ
เพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อนหน้านี้ 111,735 คน หรือร้อยละ 24.11 คิดเป็นจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้าประเทศไทยเฉลี่ยวันละ 82,162 คน โดย 5 อันดับแรกของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหลายตามลำดับพันนี้ค่ะ มาเลเซีย จีน อินเดีย เกาหลีใต้ และสิงคโปร์
ใช่ครับพี่ไม้เขาบอกว่าสำหรับในสัปดาห์ถัดไปนะครับคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาส่งตัวจากปัจจัยส่งเสริมการท่องเที่ยวจากการมีวันหยุดต่อเนื่องในวันสำคัญทางศาสนาของศาสนาอิสลามของภูมิภาคตะวันออกกลางไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียและอินโดนีเซียรวมถึงมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวของรัฐบาลครับ
ใช่แล้วค่ะ
เขาบอกได้เลยว่าตอนนี้รัฐบาลกำลังผลักดันเรื่องการท่องเที่ยวประเทศไทยนี่บอกได้เลยว่าเที่ยวได้ทุกจังหวัดแถมนครศรีธรรมราชบ้านเรามีครบเข้าป่านาเล่แบบว่าเที่ยวทางธรรมชาติและก็วัฒนธรรม
ใช่แล้วค่ะถึงอยากแลว่า 14 จังหวัดภาคใต้นี่มีที่เที่ยวที่ไหนเรียมมั่งดีมั่งต้องแลรายการ
โมข่าวฉาวเทือนประวัติศาสตร์ด้านล่างเราก็แนะนำสถานที่ท่องเที่ยว
ถูกต้องค่ะวันนี้บรรยากาศบ่ายๆวิวดีจุดชมวิว3อ่าวจัดกันไปค่ะที่จังหวัดภูเก็ต
ก็เดินทางกันไปเที่ยวกันได้นะถ้าใครคิดสถานที่ท่องเที่ยวไม่ออกก็เปิดรายการโมข่าวฉาวเทือนแต่วันนี้เวลาหมดเวลาลงแล้วครับพี่ไม่แล้วก็คุณผู้ชมพบกันไหมทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีเวลาเดิม
ใช่ค่ะ
5:00 ถึง 5:30 หลังจากนั้นก็พบกับรายการระเบียงใต้
ใช่ค่ะ
เรื่องราวข่าวสารดีๆในจังหวัดนครศรีธรรมราชวันนี้ไม่แล้วก็พี่ไม่พร้อมและทีมงานต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โมกันให้เช้าเทือน โมเป็นเรื่องเป็นราว มีเรื่องไรเช้าเช้าหยิบมาเล่ากันทันที ลองกันเลยตาเวอสว่ามันร้อยดี สารกามากมี ยับแล้วว่าแค้นได้ เชิญลุงเชิญป้าเชิญคุณตาและคุณยายทั้งเพื่อนหญิงและเพื่อนชาย รับชมได้บายใจ กดหมายเลข 10 @NBT ปากใต้มีข่าวสารมากมาย บอกได้เลยว่าดี คุณจะเป็นใครอยู่ที่ไหนไม่สำคัญ เจอกันได้ทุกวัน จันทร์ถึงศุกร์จำให้ขึ้นใจเล่ากันแลงนุกนุกมีเรื่องไรตั้งมากมาย ขอให้ได้ผ่อนคลาย สุขใจ
เราไม่สามารถรักษา